ตีจะไปทำไม
ไม่ไม่ไม่พี่เป็นโรคเหรอฮะ
เฟมเหอปะเนี่ย
อะไรยิง
อะไรนะ
ไอ้สัตว์ยิงกูให้ตายแล้วกัน
โดนยับเลยเสียเยอะเด้อ
เขามึงวิ่งไปหามันไง
นี่ไงไว้ตายตายตาย
มึงไม่หิวไม่ได้หรอซิม
หิวของเขาเรียกอ่ะ
หัวเทียนอยู่ของลูกเทียน
มึงอย่าไปหิวดิ
ไม่ได้หิว
ไปไหนกันหมด
พอยิงไม่ตายก็เลยโดดยิงไม่ตาย
ลงมาดิ ลงมาดิลงมาดิโอ้ยลงมาดิกูรอเลยเนี่ย
ก็เลย ไม่ต้องรอไม่ต้องรอพวกกูลงอยู่แล้ว
ให้มึงเวฟ เวฟเวฟมีอะไรให้เวฟ เวฟผ่านมา นี่
อันนี้ โอ้ดูดิอย่าเล่นก็เล่นตุ๊ดให้แต่พวกกูดันมา
เวลาเวลาพวกเราดันไม่กล้าดัน
เออแล้วพวกกูดันแล้วก็โดดเนี่ยค่ะด่ามึงเปียกไม่อยากก็สามสาม
เล่นใช้สมองครับกูไม่ได้เล่นโง่ๆครับ
อ๋อ
กูเล่นใช้สมองครับ
อ๋อประมาณนั้นใช่ปะ
ดัน
ถ้าหิวของก็ถ้าหิวของก็มา
เสียของอ่ะ
ไม่หิวครับ
ดันไปทำเหี้ยให้เสียของเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวบ้านกูเล่นหิวของแบบเนี้ย อะไรแถวบ้านกูเรียก
ด่าพวกมึงอยู่ของครับเลย
อ๋อแถวบ้านไม่เรียกหิว
หน้าปลาดุก
เออ
หน้าปลาดุกคืออะไรวะ
บังบังบังเขามีดหน่อยบังไม่มีมีดเลยเลยบัง กูรู้มึงเมามาเยอะพอมั้ง บัง เขามีดเล่นเลย
อย่าพูดดี
เขามีดเล่นเลยมันจะบวกกันอยู่นะ
โดนแล้ว
บวกกันแล้วนะ มีตัวอยู่ตัวสองตัวนะ
ต้องวันหรอก
ยิงนิดบางกว่าสุด
มาหลัง
หลัง หลัง
ไม่มีตัว เขา
โอระวังหลังโอมันลอยหลัง
ไอเว็บช่วยเพื่อนดิเว็บ
กูอิ่มเพื่อนเดี๋ยวกูชดเดี๋ยวกูชดพวกมึงตายเลยเดี๋ยวกูชด
เฮ้ยโลโลมอยู่หลังมันโดนไปหลังแล้วมันมันอยู่หลัง
โดดไปหลังมันโดดไปหลังพี่มันโดดไปหลัง
ไกล
เออมึงอยู่นั่นแหละมึงดักอยู่นั่นแหละไกลไกลไกล
บังบังไปที่อื่น
โอ้มึงให้ไก่เก็บมีดอะพี่มันโดดไปหลังมึงแล้วหลังหลังพี่ อยู่หลังมึง
แตกแตก
สวยหมดยังเอาเครื่องแตกไอ้ฟิล์มหน้ามึงอะ
แตก
หมดเหรอหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันไปอีกหนึ่งฟิล์มมันไปอีกหนึ่ง
เอา หนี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 อย่าอยู่อย่าอยู่หนีหนี อยู่มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยหนีเลย
ตาย
แล้วมันไปตึกมันไปตึก
ฮัลโหลมีกี่เล่มอ่ะ
กูสามปะสี่เล่มเอารวมกูด้วยอ่ะใช่ไหม
สามพ่อมึงอ่ะกูเก็บกูเก็บมาทั้งหมด
อ้าว
อ๋ออาทิตย์ไม่
กูเก็บไปสามตัว
อ่าถ้าเกิดผมไม่ได้เลยถ้าเกิดสี่เล่มอ่ะ ไม่ได้เลยใช่ปะ อดีตที่เกิดกูไม่ได้ของคืนนะที่กูพันแตกนะไอ้เหี้ย
มาดีสัตว์ กูขอโทษกูขอโทษ
โอ้บังตาบังขอมีดมือ
ไม่ได้ของคืนนะ
ไอ้กู
บังขอมีด
อาคีเฮียมันจะดิดแล้วด้านบนอาคี
มันไม่มันมีตู้นี่
มึงดักนี้มึงดักนี้
มันจะดิดไอ้เฮียนั่นไอ้ดูอ่ะ
มันมีตู้ไม่ใช่ว่ามันมีตู้
ไอ้ดูก็ไม่ได้แม่ง
เออยัดตัวไว้เลย
เด็กก็ขึ้นไปบังบังตัวไปหลัง
หลังเข้าหลังเข้า
เต็มเลยก่อน อืมเรียบร้อยขึ้น
เก็บเล่มก่อนเก็บไปก่อน
อ่าไอ้บังขึ้นไม่ได้
เอา
เอาไหม
เอามึงกี่เล่มกี่เล่ม
เอาไหมผม ผมผมสองเล่มอะเอาไหมผมอีกหนึ่งเล่ม
สองเล่มเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมฟันแตกไง ก็ในตัว
น้องเก็บไม่เคยฟันนะ
อะไรก็ในตัวมีสี่เล่มมา
โอเคโอเคเอา
ย้อน
เอาเอาเหรอ
ว่าเข้าเลยอ่ะ
เราเซ็นหน้าไม้ผมอ่ะเซ็นหน้าไม้ผมอ่ะ
แบ่งแบ่งไปแบ่งไป
เซ็นหน้าไม้
หัวตัวอะไร
อะไร
หัวตัวอะไร
หัวตัวใหม่ดิผมว่าแตก
เอาเอา
มีทางมีทางมีทาง
ก็ไม่ได้หัวตัวเก่าที่เหลือมันจะเอาไหมนะ
เดี๋ยวฟัน
ไอฟิล์มตัวมึงอยู่ไหนอะฟิล์ม
ฟันไม่ต้องเยอะไม่ได้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยน่าได้ของระเบิด
ใคร
เอาเอาลองกูเยอะ ลองกูเยอะนะอืมแล้วแต่มั้ง
กูระเบิดปะล่ะควาย
ให้กู นี่ทั้งหมดมีสี่เล่ม
อ้าวแล้ว
อารวม
มาแล้วไอ้สารไม่อยากเถียงกันนี่มันมาแล้ว
เออไม่แล้วกูระเบิดเซตไอ้เหี้ยมึงเอาไปหมดเลยเหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอมีมีจำได้ว่ามีมีมากกว่าสี่นะ
อ่ามันเอาไปหมดเลยเอาไม่เอาก็ได้มาไปหมดเลยไปหมดเลยอ่ะ
มีมีมากกว่า
เออ
ไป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 
สี่
เอาไปหมดเลยกูไม่เอาก็ได้ไป
ไอ้เหี้ยให้กู
ไป
มีมีไม่ไม่มีด
แค่เซตเดียวแล้วก็
อันนี้ก็ไปหมดเลยเนี่ยไปสามเล่มเลยเอาไปหมดเลยเอาไปไม่เอาก็ได้
มีดมีมากกว่าสี่นะ
อะไรก็ก็เก็บไปดิแค่เอาหัว
เนี่ย
โอ้
ตัวเฉยๆจะเอาแค่หัวตัว
หัวตัวเนี่ยได้แต่หัวตัวไก่นี่ก็ไปดิอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมายถึงแค่
มันมีไก่มาเก็บอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้
หมายถึงเอาแค่
กูถามว่าจะเอาไหม
ฟิล์ม
มีมันก็มีแต่พวกมึงไม่ใช่เหรอ
มึงไม่ยอมพูดอ่ะ
เออ หมายถึงเอาแค่หัวตัวเฉยๆโอ้โห
ก็บอกว่าตัวตัวหัวตัวไก่บอกเอาไหมมึงไม่ยอมพูดอ่ะ มึงพูดมึงเออกูทิ้งให้แล้ว
ตอนกูเห็นมึงเจ็บพวกมึงก็มีกูอยู่มีพวกมึงอยู่ไม่ใช่เหรอกูตายหมด
ก็มีกูคนเดียวไงบนตึกไง
เออ
เอาไหมกูให้พวกมึงแคมป์ตึกก่อนนะเปล่า
ไม่เอาอะ ได้ดิก็ลงไปดิก็ลงไปดิก็ลง
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอาแม่งเอาแต่มุมกับเตียงมาเส้นเหลืองอะ
เอ้ยเอาดีเอาดีไปไปให้มาแคมป์ตึกก่อนนะ
ลงให้หมดนะลงลงให้หมดนะ
เอาครับผม
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งขึ้นมา
ก็ไปอยู่แถวๆตึกตึก ตึกไหนเรื่องของมึง กูต้องเห็นสามคนนะ
ไปดิไปดิอย่าโดดนะอย่าอย่าโรยนะห้ามโรยนะ
อ่ะได้ไม่โรยอันนี้หนึ่งแล้วอันสองอ่ะ
เออ กูกูอยู่นี่อยู่นี่
ดีดูชื่อดี
เวลาสั้นๆจะจะสวัสดีคำใช่ไหม
ไปดิ
ไหนดูชื่อก่อน
ภาษาเป็นภาษาที่จะ เอฟ ซี พี่อ้ำสุดหล่อสุดรวย
ก็กูก็มีสามคนนี่
เตรียมแสง แจ็คปล่อยกับแค่ฟิล์มเหมือนจะแม่
โอ โอโอขึ้นมาโอขึ้นมาโอ
โอ้ขึ้นตึกเร็ว
เฮ้ยอะไรอันนี้เฮ้ยรีบเหรอ
ยังยังไม่เอายังไม่เอา
ยังไม่เอาครับ
ผมไม่ได้เอาอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่แต่ออกมาแล้วเหรอนี่นี่นี่คือแบบยังไม่รีบเหรอนี่
ก็ไปดิมึงก็ไป
ก่อน
เขาก็
อย่าพูด
ดิเอ้า
ไป
ขึ้น
มากไอ้
โอ้เข้าไป
มาดิขึ้นมา
ควาย
ขึ้นมา
เอออะไรวะ
เข้าไปโอ้เข้าไป
อันหนึ่งครับพี่ ไปล่อไปล่อเอวไม่เล่นเก้าพันนะ
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าเพิ่งไปปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวของไปเลยไปเลยไป
อ๋อเราบอกแล้วกันเนอะ
พร้อมยังอ่ะ
โจรยังไงโจรยังหายไปไหน
ไอโอไม่โรยไม่
ไม่เลยไม่เลย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังห้ามนี่โรยนะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
โอเคโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอา ไปยังอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเคเอาเลย ไอ้เหี้ยโฟกมาตอนไหน
นี่ไงตามแบบ
อีกตัวเดียวอยู่หลังตู้อ่ะเอาได้เอาได้ สวยเว้ยโอ้โหเว้ยเว้ย
ดูไว้กูโคตรรวย
เอ้ยกูไม่เห็นมันโทษ
เอฟ ซี พี่อ้ำสุดหล่อครับ หล่อที่สุดหล่อกับพี่ฟิล์มอีกผมบอกให้
นี่เล่นเหลี่ยมได้ด้วยเหรอครับ
พี่อ้ำกับพี่ฟิล์มใครหล่อกว่ากันพี่อ้ำครับ ที่หนึ่งเลยครับพี่
เฮ้ยอะไรหนีฟันอะไรหนี
โอ้มันเก็บของอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
อะไรหนีฟันอะไรหนี
ซีมันเก็บของอยู่ซี
โอ้โหไปดีกว่าเวอร์
ก็ของออกจากตู้
แอมห้องตาย
เฮียยังรีบเลยเฮีย ยังยังไม่รีบนะเฮีย
อาตมาปิดเอาเลยตอนนี้ยังไม่มีเหมือนเขาแต่สัญญา
เอาพี่พี่นายด้วยว่ะใช่ป่ะกดมาดิ
ในห้องอ่ะ
เอาไม่ใช่ด้วยว่ะ
ยืมรหัสเขามา
มันไก่
โอ้ยเหี้ยของตู้ไม่ทันดิ
เล่น
ไก่ตัวนะ
เอส
ไก่
มันก็ไปไม่โดน
ไอ้เก้าได้เอสสั่ง
พ่ออ่ะ
เอ้ยผมไม่เอาของในตู้ก่อนได้เปล่า
ทำยังเก้า แป๊บนึงดีได้ได้แต่แต่พวกกูขอเคลียร์ของกันได้ไหมล่ะ
ให้ผมไม่เอา โอเคโอเคโดมาดิโด เอาได้ได้เอาดิ
โอเค
ยืมรหัสเขามาเล่นเฉยๆรหัสกูไม่มีเล่น
มันก็สมัครดิ
กูจน
ไอ้จุด
แล้วใครแคมมาตอนต่อไปมึงมึงแคมแต่กูไม่ขึ้นนะ
ตอนนี้กูจน
ไอโอไอโออะไรอ่ะโอเก้าพันเหรอ
ปักตึก ไอ้เพียงก็ไปแล้วเพียงขึ้นไปแล้ว
เอายังอ่ะเสร็จยังอ่ะ
เฮ้ยแม็กแมน
เอาไอสัตว์เอาไปดิเอาไปดิเอาดิเอาไปดิสัตว์โอมาก่อนดู
ก็เยสเจเค
ไอ้ก้าวได้เอสสั่งทำยังอ่ะ
ยังเลย
ไปเปลี่ยนตัวดิกูแอดให้แล้ว
ก็นี่ไงสั่งทำแบบทำครับตัวเอฟ
มึงเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดิ
ที่มันจะเขียนอยู่แปดร้อยห้าร้อยหกร้อยอะไรของมัน
อ๋อพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำ พี่อ้ำ
ว่าไงครับ
พี่อ้ำตอนตอนพี่เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้อ้ำกูไปละอ้ำ
สี่ร้อยครับ
พอดี
น้องสี่ร้อยเฮีย
เสร็จยังอ่ะเสร็จยังครับเสร็จยังครับ
สี่
เสร็จยังครับ
เสร็จยังครับพี่
โหลโดดโดดลงข้างล่างก่อนโดดลงข้างล่างก่อน
กูเหรอ
หมดเลยไอ้ก้าวโดดไปด้วยก้าว
มีคนขึ้นมาน่ะ
โอโดดมาโอโอโดดมาโอ
นั่งตัว
โอโดด
โอ
สามนะ
มาเลย
โดดลงมาโอโดดลงมา
เอ้างงนะไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอโอไอ้ก้าวโดดมา
โอโดดลงมาโอกับเก้าโดดลงมา
ครับน้องครับน้อง
น้องแม่มึงอ่ะ
หาพ่อหาแม่ไอ้สัส
ไอ้พวกยาปากเดียวขอร้อง
เออ
กูไม่ได้น้องมึงอ่ะ
เสียงมึงยังเด็กน้อยอยู่เลย
สภาพมึงอายุอะไรอ่ะ
มึงให้พวกกูแคมป์เปล่าไอ้สัตว์
ไอ้ยาเวฟจะปากดีเวฟไอ้เหี้ย
ปาดเหมือนพ่อผมอะ
อ่าได้
หยอกหยอกหยอก
ขอแคมป์ตามนึงได้เปล่า
เออ
แต่ผมไม่เห็นครับ
เป็นคนบักไอ้เหี้ย
มาหาพ่อมึงอ่ะ
ไม่ใช่พวกกูละ
ไปดีกว่าให้มันขึ้นไป
ใช่ครับ
แล้วจะบักทำที่อะไรล่ะ
จมมกไอ้สัตว์จมมกบักใช่ป่าวะหรือฮาคีวะ
เพื่อนมึงบักอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
ฮาคีมั้ง
กูอยู่ตึกล้มไอ้ควาย
โอ้ตึกลมจะเสียงชัดเจน
ฮาคีอีกควายหน้าหีบักหาพ่อวะ
เสียงตีนเสียงแบบเสียงเสียงใกล้ๆถ้าตึกลมมันจะเสียงแบบเบา
อยู่ตึกล้ม
ไปดิโดดโดดให้มันแคมป์มา
ไม่ไม่ไม่
กูตะโกนไง
มีควายเล่นบัก
ไม่ไม่ไม่เคลียร์บั๊กกันอีกเคลียร์บั๊กกันอีกเคลียร์บั๊กกันอีก
โอ้ยแต่มันแคมป์ไม่ยากของกูจะหมดของแล้ว
ไม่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 มันมันมามันไม่มาหรอก
ใครจะไปรู้
ไม่มึงก็โดดมึงก็โดดตรงเสาอ่ะโดดมาตรงเสาอ่ะมันจะได้ไม่ฟัน
ไม่เอากูจะโดดไปอาทิตย์
เวยเลยสัตว์ มึงเห็นปะเนี่ยมึงเห็นอะไรปะเนี่ยพี่มึงเห็นอะไรปะเนี่ย
อย่าเพิ่งฟันนะอย่าเพิ่งฟันนะขอเคลียร์ในบ้านก่อน
เนี่ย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 
กูไปกูไปเหี้ย
ขอเคลียร์ในบ้านก่อน
ยังไม่ได้ของเลย ยังไม่ได้ของเลยใจเย็น
ครับผมรออยู่ครับ
ไอ้เมื่อกี้เห็นหัวมันอยู่เดียวอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
เราเห็นหัวหัวไม่มี
ไอ้ไฮคีไรชันพวกกูขอเล่นก่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ยฟักยูใส่กูไอ้สัตว์
เอาเลยผมไม่ฟังพี่หรอกผมก็แต่กู
ไอ้ขาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เขียนเขียนนี่
เหี้ยตีใส่ควายเลยควายชื่อเว็บอ่ะ
เสียงครับนี่
ขาเลือดให้ดิ
โอโอกลับมาโอไม่ต้องไปเหลี่ยมโอ
บักบักโดนแบนนะโดนแบน
เห็นปะนี่ควาย
เอาดิเอามา
เสือตายหมด
ไปดิไปเลยไปเลยมา
ลอย
เด็กๆไปน้อง
มาตึกไป
อ่ะโดดลงนะครับโดดลงครับโดดลง อ่ะอีกตัวนึงครับอีกตัวนึง
กูบอกแล้วว่ากูไม่มีของ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไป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 
ขึ้นมาขึ้นมาเก้าเก้าเก้าขึ้นมาเก้า
เก้า
ไปไปไป
พ่อมึงสี่ตัวเลยเหรอ
บอกไงผ่าสี่ตัว
สามตัวก็ได้ไอ้เก้ามันไม่มีของอยู่แล้ว เก้าไม่ต้องขึ้นมาก็ได้ ไปใจเย็นดียังไม่พร้อมเลยไอ้นุ่ม
ไอ้ฮาคิมา
เอายังพี่เอายัง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เด็กๆไปน้อง
โอโอเล่นเนี่ยเล่นเนี่ยโอโอเล่นเนี่ย นอนตรงเนี้ยนอนตรงเนี้ย
เอ๊ะมันอยู่ตู้มันอยู่ตู้มันอยู่ตู้ มันขึ้นไปแล้วมันอยู่ตู้ ระวังระวัง
เรียกไม่ช่วยเพื่อนเลย
กูบอกว่ามีตัวเดี๋ยวตายหมดหรอก
ผมรีบขึ้นไปไหนเนี่ยไม่ตรวจกันเลย
เย็นใจเย็นใจเย็นอย่ารีบ
มาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
ดูไอ้เหี้ยเวฟแม่งไอ้เหี้ยเวฟมันจะให้คนอื่นเขาขึ้นกันให้หมดก่อนแล้วค่อยขึ้นด่าง
เออเรียกปัญญาอ่อน
เก้าเก้าเก้าขึ้นมาเก้าเก้าไม่ต้อง
เออดี
เออ
ขึ้นมา
เล่นโคตรโง่เลย
เห็นไหมแตงหมด
เล่นโง่มากเลย
อ้ามกูไปแล้วนะอ้าม
โอ้พอละไอ้สัตว์พอละกูพอละไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
อ้าม
ไม่มึงอะเล่นอะไร
ฮะ
ขึ้นไปไม่มึง
ของมึงเวฟ
ไปแล้วไปแล้วเจอกัน
ฟังกูขึ้นไปมันก็เสียมันอยู่ดี
โอเคเจอกันเพื่อน
กูไปอีกรอบนึง
ไอ้เหี้ยไม่ต้องดันมันหรอกไอ้สัตว์อย่าไปเล่นตามใจมันดิ
ไปอีกจานเลยไปอีกจานนึงไป
เด้
อีกจานนึงกูพอได้ปะ
เองก็เล่นตามใจมันไอ้สัตว์
นี่ยังไงครับเล่นปกติหรืออะไรครับ
ไม่อีกจานนึงผมไปแล้วไม่อยากไม่อยากไม่อยากดัน
โอเคครับพี่
ไปดิไปดิปะ อีกจานนึงพอแล้วปะ
ไอ้สัตว์ไม่ก็เล่นตามใจ
ดีครับพี่
จริงจังหรือว่าจริงโจ้นี่
มัน
มันอยู่ตู้สองตู้อะระวัง
โรยมันจะโรยใส่กูไอ้สัตว์
มาที่
กูวิ่งไม่ขึ้นหนุ่มไอ้เหี้ย หมดเหรอ
เวฟไม่ขึ้นไปช่วยเพื่อนเลย
โอระวังโอ
ไปหมดโอ กูรู้มึงทำได้โอ
สวย
หมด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 กูได้หมด
ของผมของผมมีเดียวจานมีอันใหญ่ๆมีอันใหญ่ๆ
เขียนมันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแต่แต่ถ้าฟันก็เล่นเลยนะครับ มาดูเฉยๆครับ ขึ้นมาเอาของเฉยๆ
ฟันเลยฟันเลยไม่ต้องไม่ต้องฟันก่อนฟันก่อนฟันไม่ก่อนฟันไม่ก่อนฟันไม่ก่อน
จะ
อะไรนี่อะไรนี่ผมขึ้นมาเอาของนะครับ
ไม่ไม่ต้องเสลอพึ่งเขาแบ่งของกันอยู่ ไอ้
เออไม่พูด
เมีย กูเมียใหญ่กู
ไม่มึงเหรอ
เออ
อยากนอนเนียเหรอ
ไปดิปะปล่อยมันแคมป์ก่อนไป
โอ้ยเหี้ยว่ากูก็ไม่ได้หรอกเพื่อนเลยนะ
งั้นก็ งั้นก็ขออนุญาตนอนเลยแล้วกันครับ
อ้าวแล้วมึงฟันแตกปะล่ะ
ไม่
กูวันแตกหมดสามตัว
ไม่แบ่งกันหรอไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สามมึงโดดลงไปดิ
เดี๋ยวเราเป็นโง่
กูได้ของใหม่เหี้ย
กูขอก่อนเพราะกูไม่มือแล้ว
เมื่อกูมีหรอพี่
นี่นวลหรือเล่นปกติครับเล่นปกติหรืออะไรครับ
ก็แล้วแต่เลยครับ
นี่คือ คือที่ตัวเองจะมาวับไหนเฮ้ย
อาการแล้วแต่คุณเลยครับผมได้หมดครับ
เอาก็ไปแคมป์ตึกดิ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นก่อนเข้าใจป่ะ
เออบอกว่ากูขึ้นก่อนไม่เป็นนี่เฮียบอกว่ากูเล่นตึก
กูขึ้นก่อนกูขึ้นได้ก่อน
เอายังเอายังอ่ะ พี่ไอ้โหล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 
ครับครับ
เอายังเอายังเอายัง
เลยครับ
หน้าต่างนะ
เอายังเอายัง
บนหน้าต่างบนหน้าต่าง
ใช่ครับบนหน้าต่าง
ระวังระวังอีกตัว
ยังหมดยังหมดยัง
ระวังระวังระวังหมดแล้ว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 
หมดหมดหมด
เอ้ยของคนละเล่นได้ปะ
เอ้ย เอ้ยของ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เอ้ยของของกูแตกข้างบนอะของกูแตกพี่
ฮาคิไอ้หน้าหี
เด็กๆไปน้อง
งั้น
เดี๋ยวผมมานะ
งั้นผมขอเล่นปกติแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวมึงขึ้น
เล่นปกติแล้วครับ
ดูดิค่ะพอแพ้แล้วก็ยังเล่นอย่างเงี้ย
อะไรครับ ก็ผมไม่ได้บอกนี่ครับว่าเล่นเรื่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่ล้างเก็บยังล้างเก็บยัง
ก็มี
มีกู
ก็มันได้อ่ะ
คนยิงกูเหมือนกันอ่ะ
มีกู สาบานกูเล่นมึงนะ
เด็กๆไปน้อง
มึงตายมึงตายแบบ
มีดอ่ะ
ไอ้ฟิล์มของกูเล่นมึงนะฟิล์ม เอาฟิล์มมึงโดดรอ
เมื่อกี้เรียกมาขออยู่ของอยู่บนตู้หมดเลย
เอามาเก้าพันนะเก้าพัน
ของอยู่บนตู้ของอยู่บนตู้ ของอยู่ในตู้
เอา
ก็กูย้ำมาก่อนก็มันบอกมันเล่นตามปกติเลยผมก็ไม่รู้เลยยัดตู้ไปหมดก่อนเลย
เออ เออแล้วไปเอาเลยเท่านั้นแหละ
แล้วกูจะเอาได้ไงมันอยู่ข้างบนตึกแล้วอ่ะ ฮัลโหลขอขึ้นไปเอาของกันได้ป่ะครับฮัลโหล
ดูดิสัตว์เรื่องก็เล่นไม่พอไม่มีสัจจ่ายไว้
ๆไม่มีสัจจะเลยครับ
หลังมึงอะเกม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ปกไม่ใช่พวกกู
ยิงแม่งยิงหัวแม่งไม่โดนไอ้เหี้ย
เด็กๆไปน้อง
ฮัลโหลเล่นเล่นเล่นยังไงให้ผมดันตึกต่อว่าหรือไง
เล่นปกติเลยครับ
โอเคครับ
ไม่กล้าเหรอ
มันไม่สู้แล้วไง
มีตัวอยู่บนตึกระวังกันมัน
โอ้ผมผมกลัวพวกพี่จังเลยครับโอ้ผมขอโทษครับพี่
มี
มีตัวเข้าไปหลังนะมีตัวเข้าไปหลังเออ
ผมจะไม่ผมผมกลัว
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
กลัวครับพี่
หลังมึงอะเพื่อน
ผมผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ก้าวร้าวฝันดีแล้วครับพี่
ฮัลโหลไอ ฮัลโหลไออ้ำเล่นต่อวะเพื่อน
ไม่เล่นครับพี่พี่พี่ตึงเกินครับพี่ ยอมครับพี่ จะมีตัวเล่นบักตัวหนึ่งนะฮะ
ไม่มีเพ
มาพี่ผมกูเล่นมึง
เอาออกมาทีละคนนะเอาให้นี่ก่อนนะ
โอ้ไม่ต้องขึ้นโห
โอเคเอาหัวตัวไม่ให้กูไอ้สัตว์เอ้
ไม่ต้องกลัว
เอาของมีอะไร
เอากูสามเล่มอ่ะ
ไม่แบ่งเพื่อนเลยเหรอ
ไปแบ่งแบ่งแบ่ง
อ่าลงสองสองเล่มพอสองเล่มพออ่ะอ่ะ ใหม่สองอ่ะใหม่สอง เอาต่อไป
ไม่ได้เก็บหัวตัวมาครบ บอกเลยนะเก็บ
เฮ้ยกูใหม่เฮ้ยกูใหม่กูใหม่ ใจเย็น อ่าเขาจะตาย
โอ้ยหวยข้างล่างกูแตกทั้งสองเล่มด้วยเอาไปเถอะไอ้ที่
อ๋อกูอีกแล้วอะไรกูอีกแล้ว
หน้าพ่อว่ะตาละห้าได้เปล่าตาละห้าเปล่าเด็กขี้อ่ะ
สมได้ควาย
อ่าเคลียร์กันเองครับอันนั้นไม่ใช่พวกกูครับ
ไอ้เด็กเก็บกดหรือเปล่ามึงอะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อ่ามันขึ้นมาเด็กเขี้ยมามา
หาแลกตู้ครับพี่เส้นหน้าไม้แลกตู้
กูมีกูมีกูอยากเล่นสามพันอ่ะเฟรม มีสามพันที่กูบอก
แลกตู้ครับ
อยากได้สามพันนะดิฟิล์ม
เส้นหน้าไม้แลกตู้ครับ
อยากได้สามพันเขาบอกว่าอยากได้สามพัน
เขียวออกหรือเขียว
เด็กๆเด็กๆไปน้อง
ขอชดฟิล์มขอชด มีอยู่สี่ห้าตู้
ขอเส้นหน้าไม้แลกได้ปะ
เดี๋ยวได้สามพันนี้
มีน้ำมันแม่ขายครับก็บอกเราบอก
เอ๊ะเดี๋ยวไปแล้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 วไปนอนละ
เออ
ไม่ได้โซนสี
ว่าที่อยากเล่นหรอก ต้นสีมีคนด้วยเหรอ